พบกับอาจารย์เจ้านะคะ มาดูดวงของชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนเมษายนหกเจ็ดนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องงานนะคะ เรื่องงานเดือนนี้ดูแล้วทีมงานที่ท่านทำร่วมกันนะคะ เหมือนว่าเพื่อนร่วมงานที่ที่ทำงานด้วยกันนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของคำพูดนะคะ ที่อาจจะไม่ค่อยเขาเรียกว่า คำพูดที่ไม่เข้าใจกันสักเท่าไหร่นะคะ จะมี ถ้อยคำที่ รุนแรงกันสักนิดหนึ่งนะคะ ในเดือนนี้ก็อยากให้ท่าน ค่อนข้างใจเย็นนะคะในการทำงาน ท่านที่มองหางานใหม่อยู่นะคะ อาจารย์คิดว่าเดือนนี้ยังไม่ได้งานที่ถูกใจนะคะ ให้รอต่อไปเนาะ ต่อมาในเรื่องการเงินนะคะ ชาวราศีธนู การเงินเดือนนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างเยอะนะคะ รายรับท่านก็เยอะนะคะ แต่ว่ารายจ่ายท่านก็เยอะเหมือนกัน อาจารย์ก็อยากให้ท่านวางแผนดีๆนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ไม่ได้บอกว่าเลวร้ายอะไรนะคะ แต่ก็ให้วางแผนดีๆ ส่วนเรื่องความรักนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ความรักเดือนนี้นะคะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ เรียกว่าแฮปปี้นะคะ มีความสุขกันทั้งสองฝ่ายนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดี ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ ท่านที่กำลังโสดอยู่นะคะ ก็เรียกว่ามีคนที่ถูกใจเข้ามานะคะ ก็ขอให้ดูกันไปนะคะ แต่ก็ถือว่าดีนะคะ เดือนนี้ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพเดือนนี้นะคะ เดือนนี้ต้องพักเลย จะมีเรื่องของการที่ท่านต้องพัก หรืออาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลแอดมิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อยากให้ท่านระวังเรื่องของการทำงาน นั่งทำงานนานๆ นั่งแช่ทำงานนานๆนะคะ ให้ระวังเรื่อง เอวนะคะ เรื่องไหล่เอว ขาข้อเท้าอะไรนะคะ จะมีปัญหาได้นะคะในเดือนนี้ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะ ต่อมาในเรื่องของการแก้ดวงเสริมดวงนะคะ อาจารย์จะแนะนำให้ ท่านนะคะ ทำบุญ ทำบุญอาหารนะคะ โรงทานก็ได้นะคะ หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเด็กก็ได้นะคะ อาจจะค่อนข้างกว้างนิดนึงนะคะ ทำได้หลากหลายนะคะ ทำโรงทานหรือว่าถวายเพลงก็ได้นะคะ หรือท่านอาจจะทำสังฆทานถวายเป็นอาหารข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ก็ได้เหมือนกันได้ทุกอย่างเลยนะคะ เดือนนี้ก็เป็นการแก้ดวงเสริมดวงอีกทางหนึ่งนะคะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง